สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ เซียวหงเฉินกล่าวด้วยความขุ่นเคือง โรงเรียนสื่อไหลเคอโชคดีเกินไป พวกเขาสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้เพียงครั้งเดียว และใช้กับคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุด ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่สามารถต้านทานพลังโจมตีอันทรงพลังของอาวุธวิญญาณระดับ 7 ได้ ต่อให้พวกเขาจะมีจักรพรรดิวิญญาณสองคนก็ตาม หม่าหยุนหลงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย อย่างน้อยเราก็ได้เห็นความสามารถทั้งหมดของโรงเรียนสื่อไหลเคอไม่ใช่หรือ เซียวหงเฉินพยักหน้าและตอบว่า ใช่ หม่าหยุนหลงหันไปมองเขาและพูดอย่างจริงจังว่า เซียว เจ้ามีพรสวรรค์เหนือกว่าข้ามาก ในจักรวรรดิของเราคงไม่มีใครเทียบเจ้าได้ แต่เจ้าเป็นคนอารมณ์ร้อนเกินไป เพราะพรสวรรค์ของเจ้า หากเจ้ายังไม่ปรับปรุงตัว เจ้าจะไม่มีทางสำเร็จในอนาคต เซียวหงเฉินตกตะลึงครู่หนึ่ง หัวหน้า ข้า หม่าหยุนหลงยกมือขึ้นเพื่อหยุดไม่ให้เขาพูดต่อ ข้าหวังว่าเจ้าจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เพื่อจักรวรรดิ หอหมิงเต๋อ และโรงเรียนของเรา ข้าไม่อยากให้ผู้ที่มีความหวังดี และเสียสละเพื่อเจ้าอย่างไม่เห็นแก่ตัว ผิดหวังในตัวเจ้า เจ้าอายุเกือบ 15 ปีแล้ว ถึงเวลาเติบโตแล้ว เซียวหงเฉินดูไม่พอใจเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้โต้แย้งคำพูดของหม่าหยุนหลง เขาเดินกลับไปที่ตำแหน่งของเขาอย่างเชื่องช้า และนั่งลง ราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราที่มีดวงตาที่เฉียบแหลม หวางเหวียนและคนอื่นๆที่กำลังดูการแข่งขันก็ตกใจเช่นกัน เมื่อกูจูเจี้ยนถูกสลับตำแหน่ง ขณะที่ถือแผ่นโลหะลึกลับ เขาก็รู้แล้วว่ากลยุทธ์ของคู่ต่อสู้คืออะไร มันไม่ใช่แค่แผนการอีกต่อไป มันง่ายมากสำหรับทุกคนที่จะเห็นว่าพวกเขากำลังทำอะไร แม้ว่าเขาจะรู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร ทว่าเขากลับไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ราชาวิญญาณทั้งห้าคนได้รับการติดตั้งโล่คงกระพัน อีกทั้งพวกเขายังมีทักษะวิญญาณประเภทป้องกันที่แข็งแกร่งเพียงพอ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า และไม่ได้มุ่งเป้าไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอ เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมสำหรับรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันนี้เลยทีเดียว กลยุทธ์ใหม่ล่าสุดนี้ได้รับการจุดประกายจากอาวุธวิญญาณอันทรงพลังที่พวกเขามี ระหว่างทางกลับไปที่โรงแรมแกนซิงหวง ตายเยาเหิงกล่าวว่า ข้าจะเป็นคนแรกของรอบประลองรายบุคคลในวันมะรืนนี้ มาเสี่ยวเถาจ้องไปที่เขาก่อนจะพูดว่า เหตุใดเจ้าต้องไปคนแรก ตายเยาเหิงยิ้มเล็กน้อยและตอบว่า เพราะข้าทำร้ายหัวหน้าทีมของพวกเขา ในวันนี้ ถ้าเจอข้าอีกอารมณ์ของพวกเขาก็จะไม่คงที่ เป็นการดีที่สุดหากให้ข้าไปเป็นคนแรก มาเสี่ยวเถาพ่นลมหายใจและพูดว่า เมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่ง แผนการของกลอุบายเล็กๆ น้อยๆ เช่นนี้ จะมีประโยชน์อะไร หวางเหวียนพูดพงขึ้นทันทีว่า เสี่ยวเถา เรากลับไปคุยกันที่โรงแรมเถอะ มาเสี่ยวเถาขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ไม่นานทุกคนก็กลับมาที่โรงแรม หวางเหวียนสั่งให้คนอื่นๆ กลับไปฝึกฝน และพักผ่อนที่ห้องของพวกเขา ขณะที่เขาพามาเสี่ยวเทาเข้าไปในห้องประชุม หลังจากปิดประตู หวางเหวียนไม่ได้รีบพูดอะไร เขาเทน้ำหนึ่งแก้วให้มาเสี่ยวเทาก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อมองไปยังแก้วน้ำที่อยู่ข้างหน้านาง มาเสี่ยวเถาเงยหน้าขึ้นมองหวางเหวียนและกล่าวว่า อาจารย์หวาง ข้ารู้ว่าท่านจะพูดอะไร เป็นเพราะวันนี้ข้าไม่ทำตามกลยุทธ์ของท่านใช่หรือไม่ ผลลัพธ์จะยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะสลับตำแหน่งของเย่าเฮิงหรือข้าก็ตาม หวางเหวียนนั่งลงตรงข้ามมาเสี่ยวเถา และมองนางอย่างสงบ เสี่ยวเถา เจ้าเป็นหัวหน้าทีมของทีมซือไหลเคอร์ในการแข่งขันปีนี้ใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ มาเสี่ยวเถาพูดอย่างไม่รู้ตัว หวางเหวียนกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้าหน่อย ความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดของเจ้า ในฐานะหัวหน้าทีมคืออะไร เจ้าควรระบายอารมณ์ของตัวเอง หรือควรทุ่มเทเต็มที่เพื่อนำทีมของเจ้า เป็นผู้ชนะเลิศ มาเสี่ยวเถานิ่งค้าง นางเป็นคนฉลาด แม้ว่าปกติแล้วนางจะเป็นคนใจร้อน แต่นางก็เป็นคนฉลาด นางสามารถเข้าใจความหมายของหวางเหวียนได้ หวางเหวียนจ้องมองนางอย่างลึกซึ้งและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ในบรรดา10คนที่มาที่นี่ เปยเปยเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นหัวหน้าทีมไม่ใช่เจ้า แม้แต่ต้าเย่าเหิง ก็เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าเจ้า อันที่จริงข้าคิดว่าหัวอีเฮายังเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าทีม มากกว่าเจ้าด้วยซ้ำ ท่าน มาเสี่ยวเถาจ้องไปที่หวางเหวียนอย่างโกรธจัด แววตาของหวางเหวียนเต็มไปด้วยความไม่ลดละ เจ้ารู้สึกขุ่นเคืองงั้นหรือ ถ้าเช่นนั้น บอกข้าที เจ้าทำอะไรในการแข่งขันครั้งนี้ เจ้าได้รับบาดเจ็บ และไม่สามารถเข้าร่วมได้ ไม่มีใครตำหนิเจ้า แต่เจ้าทำอะไรในการแข่งขันครั้งนี้ ตั้งแต่หายดี ข้าทำอะไรผิด ทุกสิ่งที่ข้าทำก็เพื่อให้ทีมของเราชนะ โดยความสามารถของข้า เห็นได้ชัดว่าข้าเหมาะสมที่จะต่อสู้กับทีมตรงข้าม มากกว่าต้าเย่าเหิง แล้วผลสุดท้ายของเราก็ชนะไม่ใช่หรือ ชนะได้อย่างง่ายดาย มาเสี่ยวเถาพูดอย่างไม่รีรอ ง่ายดายงั้นหรือ หวางเหวียนยิ้มเยาะ ใช่ เราชนะได้อย่างง่ายดาย แต่ข้าขอถามเจ้าหน่อย เจ้าไม่คิดว่าเจ้าเปิดเผยความสามารถของเจ้าเร็วเกินไปหรอกหรือ คู่ต่อสู้ในอนาคตของเราแข็งแกร่งหรืออ่อนแอกว่าทีมโต้หลิงหรือเปล่า เจ้าคิดว่าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเราคือใคร จู่ๆเสียงของหวางเหวียนก็ดังขึ้น และตบโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าเขา พร้อมกับยืนขึ้นชี้ออกไปด้านนอก คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเราคือ โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา เมื่อใดก็ตามที่เราออกไปแข่งขัน พวกเขาจะคอยดูและจดบันทึก ความสามารถทั้งหมดที่ทีมของเราแสดง ทั้งสมาชิกในทีมทั้งหมดที่เข้าสู่สนาม และทักษะวิญญาณทั้งหมดที่เราใช้ พวกเขาวิเคราะห์ทุกสิ่งที่เราทำ และจดจำทุกรายละเอียดเล็กๆ แต่ดูสิ่งที่เจ้าตัดสินใจทำลงไปสิ เจ้าเพิ่งเปิดเผยพลังทั้งหมดของเจ้า ให้คู่ต่อสู้เห็นอย่างไม่ปิดบัง เจ้ากลัวว่าคู่ต่อสู้ของเจ้า จะไม่รู้ว่าเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนงั้นหรือ อย่าแม้แต่จะปฏิเสธมัน นั่นคือความจริง เจ้า ตายเยาเหิง และหลิงลั่วเฉิน เจ้าทั้งสามคนคือขุมพลังเดียวในทีมของเรา และเป็นเพราะเจ้าไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันที่แล้ว คู่ต่อสู้ของเราจึงคุ้นเคยกับเจ้าน้อยที่สุด เจ้านึกภาพออกหรือไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากเจ้าซ่อนความสามารถทั้งหมด ของเจ้าไว้จนกว่าจะสิ้นสุดการแข่งขัน มันจะเป็นความประหลาดใจครั้งใหญ่ ความประหลาดใจที่จะพาเราไปสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่แล้วเจ้าทำสิ่งใดลงไป เจ้าทนรอไม่ไหวที่จะเปิดเผยความสามารถ ที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้า ราวกับกลัวว่าคู่ต่อสู้จะไม่รู้เรื่องนี้ มาเซียวเทา อย่าลืมว่าทีมหลักของเรายังไม่สมบูรณ์ และคู่ต่อสู้ของเราก็แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา จากรายชื่อผู้เล่นปัจจุบันของเรา อะไรทำให้เจ้ามั่นใจว่าเราจะชนะ การแข่งขันครั้งนี้ มาเสี่ยวเทาพูดไม่ออก เมื่อหวางเหวียนตำหนินาง แต่ทว่านางก็ไม่สามารถตำหนิเขาได้ โดยปกติแล้ว นางเป็นคนที่เอาแต่ใจมาก และตั้งแต่เด็กจนโต ไม่เคยมีใครตำหนินางเหมือนที่หวางเหวียนทำ ใบหน้าของนางกลายเป็นสีแดงก่ำ หวางเหวียนพูดต่อว่า ยกตัวอย่างการแข่งขันของวันนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะผลกระทบพิเศษของเฉียนอูสลับตำแหน่งของซานซือ เราจะสามารถทำลายการป้องกันของคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ แม้ว่าเราจะทำได้ เจ้าคิดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน แม้จะรู้ว่าเราเป็นใคร แต่คู่ต่อสู้ก็ยังเลือกใช้กลยุทธ์นั้น เจ้าเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนั้น คำอธิบายเดียวคือพวกเขามั่นใจว่า พวกเขาสามารถเอาชนะเราได้ด้วยกลยุทธ์ของพวกเขา ข้ามั่นใจมากว่า โลหะลึกลับที่พวกเขาประกอบขึ้น เป็นอาวุธวิญญาณประเภทโจมตี ซึ่งทั้งเจ้าและต้าเย่าเหิง ไม่สามารถรับมือมันได้ เจ้าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สินะ พวกเจ้าคือจักรพรรดิวิญญาณ จักรพรรดิวิญญาณที่แข็งแกร่ง ที่มีวงแหวนวิญญาณหมื่นปี ถ้าอย่างนั้น เจ้าคาดการผลลัพธ์เมื่อเจ้าได้พบกับ เทพทูตแห่งความตายได้หรือไม่ อย่าประมาทคู่ต่อสู้ของเจ้า เจ้าภูมิใจในความสามารถของเจ้า แน่นอนว่านั่นไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ความภูมิใจนี้ต้องสร้างขึ้นบนรากฐานแห่งชัยชนะที่แน่นอน นอกจากนี้ เจ้าไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เจ้าคือหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมที่จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ดูเด็กพวกนี้สิ พวกเขาทำอะไร เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับโรงเรียนเจิ้งเทียน ในสนามประลอง พวกเขาทุ่มเทอย่างหนัก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความรุ่งโรจน์ของซือไหลเคอร์ ใน7คนมี5คนที่หมดสติ เสี่ยวเสี่ยวได้รับบาดเจ็บสาหัส และยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ แต่ทำไมพวกเขาต้องเผชิญสถานการณ์เช่นนี้ ตั้งแต่แรก เพราะความประมาทระหว่างภารกิจตรวจสอบของสมาชิกหลัก อย่างเจ้าไงเล่า เพื่อสื่อไหลเคอร์ พวกเขายอมทุ่มสุดตัว ในท้ายที่สุด หากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พ่ายแพ้การแข่งขันนี้ เพราะความประมาทของเจ้า เจ้าจะเผชิญหน้ากับพวกเขาอย่างไร แน่นอนว่าในแง่ของความแข็งแกร่ง เจ้าสามคนแข็งแกร่งกว่าพวกเขาทั้งเจ็ดอย่างแน่นอน แต่ในความคิดของข้า อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ ผลงานของพวกเขาในการแข่งขันครั้งนี้ ก็เหนือกว่าเจ้ามาก หลังจากพูดมากมายในคราวเดียว หวางเหวียนก็รู้สึกเหนื่อยและทรุดตัวลงบนที่นั่ง ใบหน้าของเขายังคงแดงก่ำเพราะอารมณ์ของเขา หมาเสี่ยวเถาต้องการพูดโต้แย้งในตอนแรก แต่เมื่อหวางเหวียนไม่มีท่าทีจะหยุด นางก็ไม่สามารถพูดอะไรโต้แย้งได้ ตอนนี้นางทำได้เพียงพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่กลยุทธ์ของท่านอาจไม่ถูกต้องทั้งหมด หวางเหวียนเงยหน้าขึ้นจ้องมองนางแล้วพูดว่า กลยุทธ์ของข้าไม่ถูกต้องงั้นหรือ แล้วกลยุทธ์ของเจ้าถูกต้องหรือไง เจ้ารู้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้า ส่งผลต่อทั้งทีมอย่างไร อย่างน้อยหากใช้กลยุทธ์ของข้า พวกเจ้าทุกคนจะได้ต่อสู้ร่วมกัน แต่การเปลี่ยนกลยุทธ์ของเจ้าทำให้ทีมต้องแยกกันเหมือนทรายที่กระจัดกระจาย หากไม่ใช่เพราะการปั่นจิตสืบค้นของอุ๋ยเฮาที่เชื่อมโยงทุกคน เจ้าคิดว่าวันนี้เราจะชนะได้อย่างง่ายดายหรือไม่ ข้ารู้ว่าเจ้าดูหมิ่นข้า เพราะความสามารถของข้าด้อยกว่าเจ้า และต้าเย้าเหิง นั่นไม่เป็นไร ข้าไม่ได้ต้องการการยอมรับจากเจ้า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากให้เจ้าจำไว้นั่น คือข้าเป็นอาจารย์ที่ดูแลทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในการแข่งขันปีนี้ หากเจ้าไม่สามารถทำหน้าที่ของหัวหน้าทีมได้ เจ้าก็ไม่ต้องเข้าสู่สนาม ในการแข่งขันครั้งต่อไป ข้าจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง หวางเหวียนมักจะให้ความรู้สึกว่าเป็นคนใจดีและเงียบขรึม ทั้งยังไม่เคยปล่อยระเบิดอารมณ์ออกมาแบบนี้มาก่อน เขายังคงพูดด้วยเหตุผลเสมอ ดังนั้นแม้ว่ามาเสี่ยวเทาจะเป็นศิษย์ลานด้านใน ทว่านางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสน ถ้าหวางเหวียนเลือกที่จะห้ามไม่ให้นางเข้าสู่สนามจริงๆ มันจะกลายเป็นความอัปยศตลอดชีวิตสำหรับนาง มาเสี่ยวเถาก้มศีรษะลงและไม่พูดสิ่งใดอีก หวางเหวียนยืนขึ้นและพูดว่า คิดให้รอบคอบว่าจะเป็นหัวหน้าทีมที่ดีได้อย่างไร จากนั้นเขาก็ผลักประตูเปิดออกและจากไป หลังจากออกจากประตู หวางเหวียนก็ถอนหายใจยาวและส่ายศีรษะอย่างหมดหนทาง ในแง่ของลำดับขั้น ตำแหน่งของเขาในโรงเรียนนั้นต่ำกว่าตำแหน่งของหมาเซียวเทา ดังนั้นจึงต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ที่จะพูดในสิ่งที่เขาเพิ่งพูดกับนาง ทว่าหวางเหวียนไม่ได้เสียใจเลย เขาไม่กลัวที่จะรุกรานใคร เพื่อให้ได้ชัยชนะสูงสุด และรักษาเกียรตินี้ไว้ให้กับโรงเรียนซือไหลเคอร์ เนื่องจากเขาไม่สามารถเข้าสู่สนามประลองเพื่อต่อสู้เพื่อซือไหลเคอได้ หวางหยวนจึงตั้งใจแน่วแน่ว่า ปัญหานอกสนามทั้งหมดจะต้องได้รับการแก้ไขที่นอกสนาม ถ้าหากมาเซียวเทาปฏิเสธที่จะรับรู้ถึงความผิดพลาดของนาง เขาก็ไม่ต้องการให้นางอยู่ในการแข่งขัน แม้ว่านั่นจะหมายถึงการสูญเสียพลังของจักรพรรดิวิญญาณ แต่หวางหยวนก็ไม่สามารถปล่อยให้นางส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้ การปราบปรามยุทธวิธีอย่างเต็มรูปแบบเช่นนี้ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกครั้ง สามรอบถัดไปแต่ละครั้งจะยากกว่ารอบที่แล้วมากยิ่งขึ้น จนถึงตอนนี้ โรงเรียนแปดแห่งถูกกำจัดออกไปจากทั้งสิ้น 16 แห่ง และโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา ประสบความสำเร็จในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของพวกเขาทั้งหมด นอกจากนี้ ในการประลองแบบทีม หัวหน้าทีมของพวกเขาอย่างมายุนหลง ที่อยู่ระดับจักรพรรดิวิญญาณ ยังไม่ได้เข้าสู่สนาม พวกเขาชนะด้วยสมาชิกหลักเพียงหกคน และหนึ่งคนของสมาชิกทีมสำรอง จนถึงปัจจุบัน สมาชิกสามคนของทีมโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา ที่ยังไม่เคยเข้าสู่สนามประลองคือ หัวหน้าทีมมายุนหลง หัวหน้าทีมสำรองเซี่ยวหงเฉิน และเมิ่งหงเฉิน น้องสาวของเขา เนื่องจากปัญหาภายในของทีมโรงเรียนซือไหลเคอ โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมในการคว้าชัยชนะรอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้หลายคนแอบเดิมพันว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ แม้ว่าโรงเรียนซือไหลเคอจะมีจักรพรรดิวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่สองคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่สนามประลอง แต่โอกาสที่พวกเขาจะได้รับชัยชนะ ก็ยังตามหลังโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราอยู่ 2-3 คะแนน หลังจากพักผ่อนมาทั้งวัน รอบประลองรายบุคคลก็เริ่มขึ้น ตามแผนที่วางไว้ในวันที่ 3 ตายเยาเหิงสร้างความเสียหายอย่างสมบูรณ์แบบในการประลองแบบทีม ทำให้กูจูเจี้ยน หัวหน้าทีมโรงเรียนวิญญาจารย์ราชวงศ์โต้หลิง ไม่สามารถเข้าสู่สนามประลองได้ แม้ว่าแขนขาที่หักของเขาจะได้รับการจัดการและรักษาให้หายแล้ว แต่เขาก็ยังต้องพักฟื้นอีกสักระยะ ก่อนที่เขาจะสามารถต่อสู้ได้อีกครั้ง ฮัวอุ๋ยเฮาและหวังตง จะไม่เข้าร่วมในรอบรายบุคคล เนื่องจากทักษะผสานวิญญาณยุทธของพวกเขา จะไม่มีประโยชน์หากพวกเขาอยู่คนเดียว อีกทั้งความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละคนยังค่อนข้างอ่อนแอ ดังนั้นคนที่เข้าร่วมการประลองรายบุคคล จึงได้แก่ ตายเยาเหิง มาเซียวเทา หลิงลั่วเฉิน เปยเปย เจียงนานนาน สุยซานซือ และเหอไช่โถ ดังนั้นฮัวอีเฮา หวังตง และเสี่ยวเสี่ยวจึงกลายเป็นผู้ชม ภายใต้การจัดการของหวางเหวียน ตายเยาเหิงเป็นคนแรกที่เข้าสู่สนามประลอง ขณะที่มาเซียวเทาจะเป็นคนสุดท้าย หลังจากถูกหวางเหวียนตำหนิ มาเซียวเทาก็ยอมอ่อนข้อลง และขอโทษหวางเหวียนในที่สุด ด้วยยอมรับความผิดพลาดของนาง และนางยังแสดงออกด้วยว่า นางจะให้ความร่วมมือกับหวางเหวียนอย่างเต็มที่ และปฏิบัติตามการเตรียมการของเขาสำหรับการแข่งขันที่เหลือ และจะไม่ทำสิ่งใดตามใจตัวเองอีกต่อไป หวางเหวียนรับสิ่งที่เขาควรได้รับ และจัดให้มาเซียวเทาเป็นผู้แข่งขันคนสุดท้ายของทีม เมื่อตายเยาเหิงเดินไปบนสนามประลอง ในนามของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ดวงตาของทุกคนในทีมโต้หลิงก็แดงขึ้น แขนขาของหัวหน้าทีมของพวกเขาถูกหักหมด อีกทั้งทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาก็ยังไม่ปรากฏให้เห็น พวกเขาทุกคนต่างกั้นหายใจ แม้จะรู้ว่าโอกาสที่พวกเขาจะชนะในการแข่งขันในวันนี้มีน้อยมาก ทว่าพวกเขาไม่สามารถยอมแพ้ได้เช่นกัน พวกเขาต้องต่อสู้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง เนื่องจากชัยชนะของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในการประลองแบบทีม พวกเขาเพียงแค่ต้องเอาชนะคู่ต่อสู้3คนในวันนี้ เพื่อผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย ในฐานะทีมที่แพ้ในการประลองแบบทีม ทีมโต้หลิงจำเป็นต้องเอาชนะทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ทั้งหมด 7 คนด้วยสมาชิกเพียง 3 คน เพื่อเข้าสู่ 8 อันดับแรก เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิวิญญาณสายโจมตี ที่แข็งแกร่ง2คนในทีมโรงเรียนซือไหลเคอร์ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่ทีมโต้หลิงจะชนะ คู่ต่อสู้คนแรกของต้าเย่าเหิงคือเชียนหยวน ราชาวิญญาณสายโจมตี ก่อนหน้านี้เชียนหยวนแทบจะไม่ได้แสดงพลังของหมีกรงเล็บทมิฬอย่างเต็มที่ ก่อนที่เขาจะถูกควบคุมโดยเสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์ของหมาเซียวเทา หลังจากนั้นผู้ตัดสินได้ยุติการแข่งขันทำให้เขารู้สึกโกรธจัด เชียนหยวนไม่ได้รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าต้าเย่าเหิง และทีมของเขาต่างก็ได้เห็นแล้วว่า ทีมสำรองของโรงเรียนซือไหลเคอร์เอาชนะทีมที่แข็งแกร่งในรอบก่อนหน้าของการแข่งขันได้อย่างไร บางทีทีมโต้หลิงอาจได้รับชัยชนะอย่างน่าอัศจรรย์ในวันนี้ ดังนั้นเมื่อเชียนหยวนยืนอยู่บนสนามประลอง ร่างกายทั้งหมดของเขาจึงกระหายการต่อสู้ และมีเพียงความคิดเดียวในหัวใจของเขา นั่นคือการแก้แค้นให้กับกูจูเจี้ยน เมื่อเปรียบเทียบกับท่าทางที่ดุดันของคู่ต่อสู้ ตายเยาเหิงดูสงบกว่ามาก อีกทั้งเขายังยืนอยู่บนสนามประลองด้วยใบหน้าที่สงบ หลังจากทำความเคารพผู้ตัดสิน เขาก็เหลือบมองไปที่คู่ต่อสู้ของเขา
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ